หลายๆคนนะครับยังลังเลอยู่นะครับว่าอะมิโนพลัสที่ผมใช้นะครับที่ผมเป็นผู้ผลิตเนี่ย มันคือยาเร่งหรือเปล่า นะครับอันนี้คือ <laughs> สิ่งที่ยังต้องตอบอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าใช้แล้วเนี่ยทำไมน้ำยางมันไหลดีจังนะครับอย่างแรกนะครับผมจะบอกให้นะครับว่ายาเร่งณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับไม่สามารถที่จะทาได้เพราะว่ายาเร่งเนี่ยเขาจะดึงความชื้นจากหน้ายางออกมานะครับทำให้ท่อน้ำยางเนี่ยเขาไม่แห้งนะครับแต่ว่าช่วงนี้แล้วเนี่ยหน้าแล้งแบบนี้ เวลาที่เราทายาเร่งเข้าไปนะครับเขาไม่มีความชื้นอยู่ที่หน้ายางเขาจะทำให้หน้ายางเนี่ยยุบลงไปแล้วก็แห้งนะครับมันก็ทำให้น้ำยางเนี่ยไม่ไหลนะครับหรือว่าทำให้ ยางเนี่ยน็อกไปเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ยาเร่งมีตอนนี้แต่อะมิโนพลัสนะครับของเราเนี่ยนะครับมันช่วยอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หน้ายางกันเลยครับ ถึงแม้อะมิโนพลัสของเรานะครับเวลาทาเข้าไปแล้วนะเขาจะมีสีดำ แต่สิ่งที่มันดีนะครับเขาจะสร้างหน้ายางขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าของเรามีแคลเซียมโบรอนด้วยทำให้หน้ายางเนี่ยเขาฟูขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวที่มันดำๆเพราะว่าเราใส่กรดฮิวมิกไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวของฮิวมิกเนี่ยมีสีดำอยู่แล้ว มันก็ทำให้นะครับหน้าเขานุ่มแล้วก็กรีดง่ายนะครับสิ่งที่ได้ก็คือ ดูน้ำยางนะครับถามว่าได้เยอะไหมเพราะว่าผมถอยออกมานะครับกรีดถอยออกมาเราไม่ได้กรีดเบียดนะครับทำให้มีดหนึ่งก็ได้น้ำยางประมาณนี้นะครับแล้วบางคนก็บอกนะครับว่าเอ๊ะมันจะกรีดวันที่2ได้ไหมมันจะหน้ามันจะเยิ้มหรือเปล่านี่ครับให้ดูหน้าใกล้ๆเลย นะครับเห็นไหมหน้าเขาจะแห้งแบบนี้นะครับมันไม่น่าเยิ้มนะครับเราสามารถที่จะกรีดได้2วันได้เลยนะครับไม่มีปัญหา